สวัสดีครับทุกคนผมแอนดี้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเดินดูนะครับเมือง Shoreham by Sea นะครับซึ่งเป็นเมืองที่ผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูจุดสถานที่ที่น่าสนใจสัก 2-3 ที่นะครับ จะเป็นที่ไหนบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับจุดแรกที่น่าสนใจนะครับก็คืออนุสรณ์สถานนะครับเพื่ออุทิศให้กับคนที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกนะฮะ Shoreham Air Disaster นะฮะซึ่งก็เกิดขึ้นในปี 2015 นะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็ทำให้คนเสียชีวิตไปทั้งหมดนะครับ 11 คนนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านลองอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือเป็นการโชว์แสดงเครื่องบินผาดโผนนะครับที่เมือง Shoreham นะฮะ แล้วก็นักบินเองเนี่ยครับคำนวณผิดพลาดนะครับในการบินวนลูปนะฮะซึ่งเสีย การบังคับเครื่องบินนะฮะเสียการควบคุมไปนะครับก็คือทำให้เครื่องบินเนี่ยตกลงไปในถนนนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็มีรถติดประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บ สาหัส 16 คนนะฮะแล้วก็ 11 คนนะฮะในนั้นเนี่ย เสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็นักบินเองเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะแต่ว่าเขารู้สึกว่าจะ กด eject หรือว่ากดดีดตัวออกมาทันนะครับก่อนที่เครื่องบินจะโหม่งโลกนะฮะก็คือทำให้เขารอดมาได้โดยปาฏิหาริย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาของMemorial หรือว่าอนุสรณ์สถานเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ นี่นะครับก็เป็น ทรงรูปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดมี คล้ายๆเป็นรูปไข่ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มี 11 ทั้งหมด 11 เสานะฮะ 11 ลูกไข่นะฮะแล้วก็แต่ละอันนี้น่าจะมีชื่อ คนที่เสียชีวิตในนี้ด้วยนะฮะ นี่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มองทะลุออกไปตรงนี้ก็เป็นสะพานไม้นะครับสะพานไม้เก่าแก่นะครับของเมือง Shoreham by Sea นะครับแต่ก่อนเนี่ยสะพานนี้เนี่ยนะครับเคย ใช้ในการคมนาคมระหว่างเมืองนะครับซึ่งรถเนี่ยสามารถ ขึ้นได้นะครับ ขึ้นไปมาได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณปี 80 นะครับเขายกเลิกนะครับเพราะว่าสะพานไม้มันเก่าแล้วนะครับแล้วก็มันมีความอันตรายนะครับในการเอารถขึ้นไปวิ่งบนสะพานไม้นะครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือสะพานไม้นะครับ ข้ามไป จากเมือง Shoreham นะครับแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะฮะ ซึ่งบนสะพานเองเนี่ยนะครับก็มีป้ายชื่อนะครับเป็น ป้ายชื่อของคนที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกในครั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าป้ายชื่อมันมีใครบ้างนะฮะเนี่ยนะครับป้ายชื่อนะครับมีดอกไม้วางนะครับ โศกนาฏกรรมเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 22 นะครับ 22 สิงหาปี 2015 นะฮะ แล้วก็รายชื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือคนที่เสียชีวิตในวันนั้นนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ลมแรงหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้ามาในวิดีโอนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วนี่ผมก็จะเดินทางไปที่อื่นต่อนะฮะเดี๋ยวพาไปดูป้ายป้ายหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะอธิบายไว้ว่าแม่น้ำ ตัวแม่น้ำเอเดอร์เนี่ยครับชื่อว่าแม่น้ำเอเดอร์นะฮะ มันจะมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนนะครับแล้วก็ยาวประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูป้ายนะครับนี่ก็ผมก็ให้ดูนะครับมันจะมีทางนะฮะทางคนเดินแล้วก็มีจักรยานวิ่ง มาวิ่งบนนี้ได้ด้วยนะครับก็คือเส้นทางทางนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Downs Link นะฮะหรือว่าเป็นทาง สาย ดาวแต่แปลไม่ถูกเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสายทางเส้นทางนี้มันยาวเท่าไหร่นะครับกี่ไมล์นะครับ ก็นี่นะครับ ทั้งหมดนี้ยาวประมาณ 37 ไมล์ครึ่งนะฮะเขาเรียกว่าเป็น Downs Link นะฮะ ก็มาดูนี่นะครับป้ายนะครับบอกว่า Downs Link เนี่ยนะฮะไปถึงไหนยังไงบ้างสะพานไม้ที่เราไปเมื่อกี้เนี่ยชื่อว่า Toll Bridge นะฮะ ส่วนแม่น้ำตรงนี้นะฮะก็เริ่มมาจากตรงนี้นะฮะแล้วก็ไล่ยาวลงมานะฮะลงมาถึง ปากแม่น้ำนะฮะซึ่งเป็นช่องแคบอังกฤษนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสถานที่หนึ่งนะครับเป็นโบสถ์เก่าแก่โบสถ์หนึ่งนะครับของเมือง Shoreham นะครับชื่อว่าโบสถ์เซนต์นิโคลัสนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นหน้าตายังไงนะครับมีความ ขลังแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเมือง Shoreham by Sea นะครับก็เป็นเมืองที่เก่าแก่อีกเมืองนึงนะครับของอังกฤษนะครับแล้วก็เมืองนี้จะตั้งอยู่ในแคว้นเวสต์ซัสเซ็กซ์นะฮะ สำหรับตัวเมืองเนี่ยผมคือคิดว่าเก่านะครับเท่าที่ดูประวัติมานะครับก็อยู่เกิดในสมัยช่วงโรมันนะฮะ ก็พันกว่าปีมาแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งมา มีชื่อเสียงนะฮะก็ตอนที่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับเพราะว่ามี สนามบินนะฮะสนามบิน Shoreham Airport นะครับซึ่งใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติการนะฮะของ กองทัพอากาศของอังกฤษนะฮะซึ่งต่อสู้กับ กองทัพของนาซีในช่วงนั้นนะครับ Battle of Britain นะฮะก็เป็นการสู้รบทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุด นะครับในสงครามโลกครั้งที่2นะฮะก็ มีเครื่องบินนะฮะจาก Shoreham by Sea นะฮะขึ้นไปสู้รบในตอนนั้นด้วยนะฮะ ก็มาถึงแล้วนะครับโบสถ์เซนต์นิโคลัสนะฮะ ซึ่งสถานที่รอบๆโบสถ์นะครับ ตัวนอกโบสถ์นี่ก็จะมีหลุมฝังศพเก่าๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหลุมฝังศพเก่าๆทั้งหมดนะครับ ก็คือ ไม่มีการฝังศพที่นี่ อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ เป็นของเก่าทั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับก็คือ หลุมฝังศพเก่านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหินนะครับ เป็น ที่เก่านะฮะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์เก่านะฮะซึ่ง ก็ยังคงสภาพเหลือนะตอนนี้นะฮะ ส่วนสภาพรอบนอกโบสถ์ก็จะมาประมาณนี้นะฮะ มีหอระฆังสูงนะฮะ ก็ยังใช้ได้นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ มีคนเข้ามาใช้นะครับทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็มี กิจกรรมสำหรับเด็กทารกนะครับ เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายนะครับที่ สามารถให้คนนะครับ ที่อยู่แถวๆละแวกนี้นะครับเข้ามาใช้งานนะฮะ เพราะสำหรับโบสถ์นี้นะครับก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับตั้งแต่ต้นคริสตศักราชที่ 1000 นะฮะ แล้วก็อยู่ยาวมาถึงปัจจุบันนะฮะซึ่งก็โชคดีนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย รอดพ้นจากการโดนระเบิดของฝ่ายนาซีนะครับมาได้นะฮะและก็ใกล้ถึงเวลาเที่ยงนะครับเวลาเที่ยงวันนะฮะต้องกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปดูนะฮะคาเฟ่นะฮะแถวเมือง Shoreham นะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วจะมีอะไรน่ากินบ้างนะครับแล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็เดินทางมาเจอร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้าน Hexter Shed นะครับ ซึ่งผมดูจากนอกกระจกนะครับ นอกร้านเข้าไปเนี่ยก็เห็นเค้กน่าอร่อยนะครับ หลายหลายอันนะฮะก็เลยจะลองเข้าไปดูนะครับว่ามันอร่อยเหมือนกับที่เห็นด้วยตาไหมครับ เดี๋ยวครับผมก็เพิ่งสั่งไปนะครับ เป็น กาแฟลาเต้แก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เค้ก Victoria Sponge นะฮะซึ่งเป็นเค้กของโปรดของผมนะฮะ นี่นะครับก็คือรูปร่างหน้าตาของเค้ก Victoria Sponge นะฮะซึ่งกินอร่อย นี่ครับสองอันรวมกันนะฮะลาเต้นะครับกับVictoria Sponge นะฮะ ส่วนนี้ก็คือราคานะครับของที่ผมสั่งไปนะฮะก็เป็น Victoria Sponge นะฮะ slice หนึ่งนะประมาณนี้นะฮะก็ราคา3ปอนด์75นะครับ แล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยครับเป็นลาเต้นะครับราคา3ปอนด์ ละ3ปอนด์10นะฮะ ส่วนตรงกลางก็จะมีไส้นะฮะตรงกลางจะเป็นครีมนะฮะครีมอยู่ตรงกลางนะแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่แจมนะฮะอยู่ข้างในนี้ด้วยนะฮะ ลองดูลาเต้นะครับ อร่อยครับ เราทานเสร็จเรียบร้อยนะครับกาแฟนะครับลาเต้กับเค้กนะฮะถ้าผมจะให้คะแนนนะครับเต็ม 10 ของร้านนี้ครับผมให้ประมาณ 7.5 นะฮะ สำหรับเมือง Shoreham นะครับก็ดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าเมืองเนี่ยมีร้านกาแฟนะครับเยอะพอสมควรนะครับก็สามารถเลือกกินได้นะครับว่าชอบแบบไหนนะฮะ แล้วก็มีทั้งร้านเล็กร้านใหญ่นะฮะผมก็หวังว่านะครับทุกคนจะชอบวิดีโอบล็อกนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ